วันนี้นิติเวชได้รับคดีแปลก ฮ่าฮ่ามีคนจมน้ำในทะเลขณะสวมชุดดำน้ำแต่ผลการชันสูตรพลิกศพทำให้ตำรวจทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างก็ประหลาดใจเหยื่อเสียชีวิตเพราะถูกเลือดปกคลุมกล่าวอีกนัยหนึ่งเขาถูกเผาจนตายในทะเลลึกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผู้ให้ข้อมูลคือลูลูภรรยาของเหยื่อชื่อหวังเหวยตามคำพูดของลูลูหวังเหวยเป็นเจ้าหน้าที่วิจัยและพัฒนาในบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงปกติหวังเหวยไม่มีงานอดิเรกในการดำน้ำแต่ไปชมรมดำน้ำแค่สองครั้งก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเดิมทีเธอต้องการเรียกร้องค่าชดเชยจากชมรมดำน้ำแต่ชมรมนั้นบอกว่าก่อนจะดำน้ำหวังเหวยรู้สึกไม่สบายตัวแล้วท้ายที่สุดก็ชดเชยเพียง หกพัน หยวนเพื่อจบเรื่องนี้ลูลูโกรธเกินจึงแจ้งตำรวจต้องการการสอบสวนทางนิติเวชเพื่อดูว่าหวังเหวยถูกชมรมฆ่าหรือไม่เพื่อเรียกร้องค่าทดแทนเพิ่มเติมแต่หลังจากการตรวจทางนิติเวชหมิงชวนก็ค้นพบปอดของหวังเหวยมีเยื่อหุ้มปอดโปร่งใสมันเกิดขึ้นหลังจากที่เยื่อบุถุงมีเนื้อตายด้วยการหลบหนีของของเหลวและโปรตีนครอบคลุมผนังถุงและสัมผัสใกล้ชิดกับเยื่อชั้นใต้ดินของผนังถุงแต่อาการแบบนี้แค่เกิดขึ้นเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงเท่านั้นนอกจากนี้หวังเหวยยังมีลักษณะการบวมความร้อนโดยทั่วไปอีกด้วยจากข้อเท็จจริงข้างต้นสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตของหวังเหวยคือการถูกไฟไหม้ไม่ใช่การจมน้ำแต่ทำไมคนถึงถูกไฟคลอกตายในน้ำได้นิติเวชหวังเหวยเดาว่าเหยื่อหวังเหวยรายนี้อาจถูกเผาก่อนดำน้ำก็ไม่กลัวที่จะตายยังดำดิ่งลงไปในน้ำลึกส่งผลให้การเผาไหม้ในระยะเริ่มแรกรุนแรงยิ่งขึ้นสุดท้ายก็เสียชีวิตตำรวจติดตามเบาะแสนี้เพื่อสอบสวนบันทึกทางการแพทย์ล่าสุดของหวังเหวยพบว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยแต่แผลไหม้ที่ปอดอาจทำให้ร่างกายของเขาไม่ได้ทำไมเขาไม่ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ยังได้มีวัสดุพิเศษเหลืออยู่ในทางเดินหายใจของหวังเหวยเหมือนเป็นวัตถุดิบบางอย่างตำรวจจำได้ทันทีว่าหวังเหวยกำลังเข้าร่วมในการวิจัยและพัฒนาในบริษัทที่มีเทคโนโลยีสูงนี่เป็นอุบัติเหตุจากการทำงานจริงหรือเปล่าตำรวจรีบไปที่บริษัทของหวังเหวยทันทีตามที่กรรมการเจิ้งผู้รับผิดชอบของบริษัททุกมุมของบริษัทเต็มไปด้วยกล้องวงจรปิดตำรวจสามารถตรวจสอบได้ช่วงนี้ก็ไม่เคยเกิดเพลิงไหม้ใด ฮ่าฮ่าหมิงชวนเห็นยาชนิดใหม่บนโต๊ะของเขาขอแนะนำให้นำยานี้กลับมาเพื่อการทดสอบต้องการเปรียบเทียบว่าเป็นสารตกค้างในระบบทางเดินหายใจของหวังเหวยหรือไม่ผู้อำนวยการเจิ้งดูสับสนในเวลานี้เลขาสาวสวยคนหนึ่งเข้ามาเพื่อมอบยาให้ผู้อำนวยการเจิ้งผู้อำนวยการเจิ้งกินยาเสร็จแล้วบอกให้เลขามอบกล้องวงจรปิดและยาให้ตำรวจเมื่อเห็นทัศนคติที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ตำรวจก็ลดความสงสัยมากมายเกี่ยวกับเขาทันทีที่พวกเขากำลังจะกลับสถานีตำรวจเลขาก็ก้มลงผูกเชือกรองเท้าหมิงชวนสังเกตเห็นได้ว่ามีรอยแผลเป็นเว้าที่ชัดเจนที่ต้นขาด้านในของเลขาคนนี้เหมือนจุดแดงใหญ่ดูแปลกๆไปหน่อยหมิงชวนจึงตัดสินใจตรวจสอบเวชระเบียนของเลขานุการคนนี้ในเวลานี้ตำรวจเสี่ยวไปได้รับโทรศัพท์ผู้โทรคือลูลูภรรยาของหวังเหวยเขาและลูลูเคยเป็นเพื่อนสมัยมัธยมปลายลูลูชวนเขาไปที่บ้านเสี่ยวไปเพิ่งเปิดประตูลูลูเต็มไปด้วยกลิ่นไวน์ล้มลงบนตักของเขาอย่างเศร้าใจเสี่ยวไปไม่มีทางเลือกอื่นเพียงแต่ต้องแนะนำเธอว่าตำรวจยังคงสืบสวนสาเหตุการเสียชีวิตของหวัง เว่ยจะค้นหาความจริงให้ได้เพื่อครอบครัวได้สบายใจแต่ลูลูยืนยันว่าเป็นความรับผิดชอบของชมรมดำน้ำลูลูร้องไห้ขณะพิงร่างเสี่ยวไปเสี่ยวไปไม่มีทางเลือกอื่นต้องตบไหล่ลูลูเบาๆเพื่อให้เธอสบายใจขณะนี้ลูลูขอให้เสี่ยวไปช่วยเธอเข้านอนเสี่ยวไปก็ทำตามแต่ลูลูดึงเขาขึ้นไปบนเตียงด้วยหนังของพวกเขาอยู่ใกล้กันเสี่ยวไปรู้สึกประหม่าเล็กน้อยและอยากจะลุกขึ้นลูลูดึงเขากลับมาอยากให้เขาเขียนแบบฟอร์มเพื่อพิสูจน์ว่าความรับผิดชอบเป็นของชมรมดำน้ำเสี่ยวไปส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่างั้นตำรวจข่มขืนผู้หญิงผิดกฎหมายไหม
骂警察猥亵妇女。
มันพูดถึงอะไรฉันถ่ายไว้หมดแล้วผู้หญิงที่น่ากลัวปรากฏว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงกับดักที่เธอสร้างขึ้นเพื่อบังคับเสี่ยวไปเสี่ยวไปกลับไปที่สถานีตำรวจด้านหนึ่งคืออนาคตด้านหนึ่งคือจิตสำนึกเสี่ยวไปสับสนอย่างมากในท้ายที่สุดเจาะเลือกที่จะบอกทุกอย่างกับหมิงชวนอย่างตรงไปตรงมาหมิงชวนไปกับเขาเพื่อพบกับลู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 รู้ว่าหมิงชวนปฏิเสธที่จะสมัครจึงพูดจาฉะฉานว่าเธอจะโพสต์วิดีโอนั้นทางออนไลน์หมิงชวนปลอบใจเธอบอกว่าแม้ชมรมดำน้ำจะไม่รับผิดชอบก็ตามแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่รับผิดชอบรอผมค้นพบความจริงคุณยังสามารถเรียกร้องค่าชดเชยได้คำพูดเหล่านี้ช่วยลูลูสงบได้สำเร็จเธอบอกว่าเขามีเวลาเพียงแปดวันหากตำรวจไม่สามารถหาความจริงได้ภายในแปดวันเธอจะยังคงโพสต์วิดีโอออนไลน์หมิงชวนตกลงกับเธอแต่ทำไมลูลูเลือกเวลาแปดวันขณะเดียวกันรายงานผลการทดสอบก่อนหน้านี้ก็มีผลแล้ววัตถุที่เหลืออยู่ในทางเดินหายใจของหวังเหวยไม่เหมือนกับยาของบริษัทนี่ก็หมายความว่าการตายของหวังเหวยไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทเลยแล้วเขาบาดเจ็บจากไหนในเวลานี้เสี่ยวไปได้พบเวชระเบียนของชูเจียแล้วพบว่าเมื่อไม่นานมานี้เธอได้ทำศัลยกรรมพลาสติกที่โรงพยาบาลศัลยกรรมพลาสติกเอกชนแห่งหนึ่งตามการเดาของหมิงชวนเลยรอยแดงที่ต้นขาของเธอเกิดจากการเอาออกทำไมเธอต้องทำศัลยกรรมแบบนี้หมิงชวนพบหมอที่ทำการผ่าตัดในตอนนั้นตามที่คุณหมอท่านนี้กล่าวไว้ครึ่งเดือนที่ผ่านมา เธอได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายผิวหนังเพื่อปกปิดแผลไหม้ที่หลังคอทันใดนั้นหมิงชวนก็นึกถึงหวังเหวยที่ถูกเผาจนตายเขาหยิบรูปถ่ายของหวังเหวยออกมาถามหมอว่าเคยเห็นบุคคลนี้หรือไม่หมอพยักหน้าและบอกว่าหวังเหวยคือคนที่มาพบหมอกับชูเจียทั้งสองคนถูกเผาชูเจียที่ด้านหลังคอส่วนหวังเหวยได้รับบาดเจ็บเนื่องจากสูดดมทางเดินหายใจแผลไหม้ในปอดเป็นส่วนใหญ่ในเวลานั้นเขายังแนะนำให้หวังเหวยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ดีแต่เขาไม่สนใจเพียงซื้อยาแล้วกลับบ้านดูเหมือนว่านี่คือสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตของหวังเหวยตำรวจจึงโทรมาสอบปากชูเจียทันทีตามคำพูดของเธอเธอและหวังเหวยเป็นคู่รักทั้งสองแอบเช่าห้องใต้ดินด้านนอกใช้เทคโนโลยีและทรัพยากรของบริษัทเพื่อดำเนินการวิจัยและพัฒนายาโดยไม่คาดคิดเนื่องจากการทำงานที่ไม่เหมาะสมจึงทำให้เกิดไฟไหม้หวังเหวยก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเหตุนั้นตำรวจลงไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อค้นหาพวกเขาได้พบอนุภาคที่คล้ายกันเหมือนอนุภาคในทางเดินหายใจของหวังเหวยดูเหมือนว่าความจริงของเรื่องนี้จะเหมือนกับที่ชูเจียพูดเพราะคนสองคนมีความโลภจึงแอบทำการวิจัยผิดกฎหมายในอาคารที่พักอาศัยสุดท้ายเขาต้องเสียชีวิตด้วยการกระทำที่ไม่ถูกต้องแต่หัวหน้าลามีบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจทำไมหวังเหวยไม่รักษาบาดแผล เหตุใดเขาจึงรู้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บและยังคงยืนกรานที่จะดำน้ำ เหตุใดลูลูจึงยืนกรานว่าเป็นความผิดของชมรมดำน้ำ หมิงชวนไปที่ชมรมดำน้ำแห่งแรกในเมือง จูจูเห็นรูปแต่งงานของหวังเหวยและลูลูที่นี่ ลูลูได้รู้จักการดำน้ำมาเป็นเวลานานแล้ว ยังอยากไปแหล่งดำน้ำชื่อดังของต่างประเทศ ให้ได้สัมผัส แต่หวังเหวยเป็นสามเณรดำน้ำ ยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยตามคำบอกเล่าของโค้ชของหวังเหวย ในช่วงเวลานี้เขาฝึกดำน้ำอย่างประมาทเลินเล่อไม่ว่าร่างกายจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เพียงเพราะเขาอยากจะเอาใบรับรองการดำน้ำลึก และไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งการดำน้ำพร้อมกับการลูลู ผลสอบใบรับรองสำเร็จแต่เขาต้องเสียชีวิตไปแล้ว งั้นปัญหาก็ปรากฏขึ้นอีกแล้ว ทำไมผู้ชายถึงรักภรรยาของเขาอย่างแท้จริง เสี่ยงชีวิตเพื่อสนับสนุนความฝันของเธอแต่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหญิงที่บริษัท หมิงชวนจึงสงสัยว่ามีปัญหากับคำให้การของเลขานุการ เขากลับไปที่ห้องใต้ดินที่เกิดอาชญากรรมขึ้น แล้วค้นหาอย่างระมัดระวัง ตำรวจพบตัวอย่างทางชีวภาพจำนวนแปด ตัวอย่างคนทั้งแปดคนนอนคนละห้อง ซึ่งในนั้นมีหมิงชวนและชูเจีย แต่คนที่ร่วมห้องกับชูเจียไม่ใช่หวังเหวยแต่เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าชูเจียโกหกตำรวจ เธอกับหวังเหวยไม่ใช่คู่รักกัน พวกเขาไม่ใช่คนเดียวที่ทำการทดลองนี้ ด้วยหลักฐานน่าเชื่ออยู่ตรงหน้า สุดท้ายชูเจียต้องสารภาพทุกอย่างกับตำรวจ ปรากฏว่าชั้นใต้ดินนั้นเป็นเพียงหอพักของพวกเขา เธอพาตำรวจไปที่ห้องทดลองจริง ฮ่าฮ่ามีเครื่องมือวิจัยมากมายในห้อง ขนาดมันไม่เหมือนกับที่พนักงานเพียงไม่กี่คนสามารถทำได้ หมิงชวนสงสัยว่าผู้อำนวยการเจิ้งคือผู้จัดหาอุปกรณ์เหล่านี้ แต่ชูเจียบอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเธอทั้งหมด หมิงชวนมาตามหาผู้อำนวยการเจิ้ง ได้ยินว่าว่าชูเจียริเริ่มแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมด อาจติดคุกเป็นเวลาหลายปี ในเวลานี้ผู้อำนวยการเจิ้งยอมรับเปิดเผยความจริง ความจริงคือกำลังเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์ หวังเหวยเป็นเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคหลักของบริษัท เขาคิดค้นยาตัวใหม่ที่สามารถดึงดูดการลงทุนได้มากมาย แต่ยานี้ไม่สามารถผลิตได้เป็นจำนวนมาก เพื่อให้บริษัทยาได้จดทะเบียนบนพื้น เขาจึงประกาศว่ายานี้สามารถผลิตได้เป็นจำนวนมาก จริงๆ แล้วแอบสร้างห้องทดลองส่วนตัว เพื่อให้พนักงานได้ทำงานล่วงเวลาในด้านการวิจัยและพัฒนา เพื่อผลิตยานี้จำนวนมากโดยเร็วที่สุด ในฐานะสมาชิกคนสำคัญ แน่นอนว่าหวังเหวยต้องอยู่ที่นั่นทำงานล่วงเวลาทั้งวัน โดยไม่คาดคิดการทำผิดพลาดทำให้เขาต้องรับอาการบาดเจ็บที่ปอด เพื่อปกป้องผลประโยชน์และภาพลักษณ์ของบริษัท หวังเหวยต้องได้รับการรักษา แต่เพื่อไม่ให้บริษัทและคนรักรู้เรื่อง ยิ่งกว่านั้น เพื่อทำตามสัญญาที่จะไปดำน้ำกับภรรยาชื่อลูลู เขาทนความเจ็บปวดจากการวิ่งลงสู่ทะเลลึก สุดท้ายก็นำไปสู่ความตาย โดยไม่คาดคิดได้แล้ว ในที่สุดคดีก็ได้เปิดเผยแล้ว เจอกันใหม่ในคดีต่อไปนะครับ